พี่น้องเอาเถียน
หนุ่มกทม
โชคดีสุขมันนะครับ
บวกเอาเถียนจงโชคดี3 2 1ไป
ขามหัวเราบังไฟนี่
จังสิได้เฮได้รุ่น
บ่แพ้ในบ้านนะ
ยังทำเวลา ตามลงมาเต็ม คุยกันไปเสวนากันเลยครับ
ครับทีมงานหนุ่มกทมครับ ผมกำลังใจให้อาจารย์สร้างคนครับ มาดุนมาส่งไปน้ำกันนะครับ
แอดมินมาเดียว
สวัสดีครับผมมันมันครับมันมัน อ่ะอยู่ประธานไหนทีมงานหนุ่มกทมนะครับ
ครับขออนุญาตนะครับขออนุญาต
หรือว่าเอาเทียนเทวราหน่อยนะครับ
ทางหน้าฐาน นะเรียบร้อยหรือยังนะครับหน้าฐานเรียบร้อยหรือยัง
ปัจจัยนาฐาน ยังอยู่ช่วงเสวนานะครับ
ทางหลังฐานเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตครับท่านขออนุญาตครับ
นะ หนุ่มกทมครับ
วาสนา ขึ้นสูงสูง
หลังจากที่เจ้าแพ้มาหาบังติดนะครับ
ลงไกลๆได้หลายๆ
บางนี้จะเป็นบางตัดสินนะพี่น้องเอาเถียน
ขออนุญาต หนุ่มกทม
โชคดีสุขมันนะครับ
บวกเอาเถียนจงโชคดี3 2 1ไป ยาวไปยาวไป เบิ่งกันนะครับ เป็นบังไฟ ไฟดี เบิ่งกันลุ้นกัน ว่าโนมมากหน่อยสำไหน ไหล ไหลไหลเลยนะ เบิ่งกันนะครับเริ่มเบียด
ติดเรียบร้อยนะครับ
ใน องศาที่พองาม
องศากับพ่อประมาณนะครับพอมพจนะครับสำหรับงาน
องศาที่พองาม
หนุ่มกทมนะครับ เลข25 60นะครับ
เริ่มโยกเริ่มเบียดได้ช่วงเวลา 47 วินะครับ
บรรยากาศที่งานเพิ่นนะครับ
กับจะต้องไหลมาหอดพี่หอดน้องเด้อ
นี่ละ
ท่าน
ขามหัวเราบังไฟนี่
จังสิได้เฮได้รุ่น
บ่แพ้ในบ้านนะ
นะเป็นบั้งไฟเจ้าภาพนะครับนี่คือเจ้าภาพนะครับ จุดในบ้านเจ้าของนะครับผลงานจะเป็นยังไงนั่นโปรดติดตามนะครับ ออกจากเมฆมาจะเป็นรูปลักษณ์แบบใดนั่นโปรดติดตามครับ
85 คะแนน
หนุ่มกทมครับ บรรยากาศการลุ้นการเชียร์ของทีมงานหนุ่มกทมนะครับเอาเทียนนะครับ
บ่อยากจมลงน้ำเลย
พี่น้อง ยังเป็นช่วง
เกิดควันขึ้นอีกแล้วครับ
ล่อคนหาหางนะครับจะยังเห็นนะครับ
เกิดควร
เห็นล่างๆนะครับเนื่องจาก
ควันตวดเลย
เมฆหมอกหนานะครับ ยังเกิดควันขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ
มีควันติดมา
มันตัวเล็กหรือตัวใหญ่ครับหมง
พอกระเทิน
ตัวใหญ่นะ ครับดูจากกล้องหมงดูจากกล้องมันเบาหรือมันหนัก
เป็นช่วงเสวนานะครับ เป็นช่วง มึงนะครับ
จะซ้ำแก้ไม่ต้องตายไปแล้ว ฮะเบิ่งกันลุ้นกันท่าน
เบื้องต้นให้พี่น้องดูเกิบก่อนนะให้ดูรองเท้าก่อนนะ โอ้ยจะพาไว้หน่วยของเจ้านี่
ครับพี่น้องถามแฟนมาเนี่ยพี่น้องเบิ้งหมองงามๆเนี่ยเด้อหางได้นี่เด้อ นี่มองเกือบมันคือเครื่องไม้คุ้นเฉียงๆเนี่ยท่านนี่ นี่คือหางนะครับ กลับได้เสร็จเลย นี่
นี่ยังไฟอ่ะนี่ย่าน
ตอนนี้กำลังหาเสียบนะครับ
นี่ได้อีกประมาณ60 70นี่โอ้30นี่โอ้30อย่างอยู่30อย่างแต่ก็รุ่นนะอ่ะได้รุ่นกันล่ะ อ่ะเป็นกำลังใจให้สร้างคนนะครับ มาลุ่นมาชมนะครับ
ตอนนี้กำลังได้270
โอ้ย20จะน่าจะบ่หอดนะครับ พี่น้อง
ตอนนี้ได้80
ได้80ได้ดีเลข 10 ดีนะครับ
กับท่านที่เมืองกาทำดีที่สุดแล้วนะครับ ตอนนี้90ผ่านไป
ดูเลข10วินะ
กับแพ้เด้อเพื่อนเด้อ
ดูเลข10วิ
แพ้นะครับ
แพ้นะครับสำหรับที่งาน
ครับผม
หนุ่มกทมนะครับ
ครับที่ผมบอกนี่คือช่างนะครับ
ทำดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับทีมงาน
นะเบิ่งน้ำกันลูก
อาเทียนเทพราหน่อยนะครับหนุ่มกทมนะครับ
ตอนนี้กำลังจะหาวิกนะครับ ยังทำเวลา ตามลงมาเต็ม315
315 วินาทีนะครับแพ้นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ทีมงานสร้างนะครับสู่ในบ้านแพ้นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานหนุ่มกทมเอาเทียนนะครับ สู่ต่อไปครับ
พระเอกใหญ่จาก เมืองคอ
บังต้องไปนาทีของสามอันตรายนะครับขยับเลยนะครับสามอันตราย ขยับมาเลย
การแต่งตัวสวยงามมากๆ
อยู่ประธานหนึ่งคือทีมงานกองฟ้าครับพระเอกใหญ่จากเมืองขอนะครับ
โชคมัน
นี่คือกองฟ้านะครับ
สักครู่ทราบ
ตั้งฐานตั้งงามตานะครับบรรยากาศมื้อนี้ถืออากาศดีมากๆนะครับ
กับเรียบร้อยนะขออนุญาต
เลขกับเหรียญเลข20 40เลข20 50นะครับสำหรับทีมงานกองฟ้า
เป้าของการเพิ่มเป้าเขา
นี่เป็นบังที่3นะครับ
ขึ้นสูงสูง
ในงานภาคสนาม
ลงใจใจ ใจหลายๆ ทีมงานพระเอกในกองฟ้าจากเมืองคอ ขอทีมงาน จงโชคดี
3 2 1ไป
หางมือตรงท่าเดียว
เฮ้ย มาขึ้นครับขึ้นแน่เนี่ย
บ่หมดบ่แล้ว
เบิร์ด
การเดินทางกันมาแรกก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับทีมงานกองฟ้าครับ
สปีดโตดีเยี่ยมมากๆ
แต่ระบบยอดระบบข้อนั้นเขาเร็วนะครับ
กับลงไปที่ การเดินทางเยี่ยมมาก
การมาหางเริ่มไวนะครับ
เบิ่งได้ท่านเด้อ
ไฟลุกเป็นทวงบังเลยนะครับ
เขาแห้ง เขาแห้งครับ
สี่สี
น่าจะมีปัญหานะครับระบบยอดระบบข้อนะครับ น่าจะ
จังหวัดสุดท้ายพิจักนะครับ
ตัดสากนะครับ เบื้องต้นนะครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อกล่องเด้อ
น่าจะเป็นไฟตัดสากตัดสิส่วนนะครับ
เสมอแดงเสมอเขียวนี่
รอลุ้นครับเด็ดตัดสากหรือบ่ตัดนะครับ
ดันครับดัน
น่าจะบ่ตัดสากนะครับ
ทุกอย่างสมบูรณ์
สมบูรณ์นะครับ
เป็น
แต่บั้งไฟน่าจะ
บั้งไฟบั้งหักนะครับ
บังหัก
เราพับ
เราพับนะครับ
ท่าน
ทุกอย่างสมบูรณ์ เราพับ
การเดินทางกันมาแรกยอดเยี่ยมแล้วนะครับแต่ว่าระบบยอดระบบข้อนั้นเขาเร็วเขา
โอ้ยฟังยาก
เป็น
เบิ่ง
ไวนะครับ
ไม้โทนะครับ
คักตะกอนเบิ่งคักตะกอนจะเบิ่งจังบอก
เป็น
แต่ว่าบินได้สูงนะครับเลขกำกับกันที่คุยกันนี่ก็น่าได้รุ่นได้เชียร์อยู่นะครับ
ไม้ตีกอล์ฟ
ครับเป็นไม้ตีกอล์ฟนะครับ
จะเป็นกรอบ
หางด้านขวาหัวด้านขวา
ถูก หรือผิดนะ ไปดุนกันนะครับ
เล่าพับเขา
พอไฟมันลุก
พับเขามาติดกับ เขามาติดกันเลยนะครับ
ขอดีบินไว้สูงท่าน
เดี๋ยวไปลุ้นนะครับลงมาต่ำๆจะไปเมืองน้ำกันพี่น้อง
เบิ่งว่ามันติดเป็นไม้ตีกอล์ฟหรือมันติดเป็นเครื่องไม้ถือนะครับ
บรรยากาศดีครับท้องฟ้าแจ่มใส บ่หนามีปัญหาแต่ละบังในการตัดสินนะครับมื้อนี้นะครับ
แต่ว่าการมีความเบาอยู่ครับ พอดีก็คือบินไปสูงนะครับ
ตัดสินโดย กะทิลอยฝานครับบวกเจแดเมืองมหานะครับ
เดินกันไปก่อน
ให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องมื้อนี้นะครับเชิญ
อ่ะ
210 วิผ่านไป
หลังจากพับเขาหากันนะครับ เราก็
ไฟบอ
เป็นบั้งไฟบนิ่งนะครับ
สมบูรณ์มันก็เป็นจังซี่ละ
บั้งไฟบสมบูรณ์นะครับ แต่ตอนนี้220วินาทีผ่านไปนะครับ
กำลังได้25
225ผ่านนะครับ อ่ะ ตาม สายตาผมนะครับ ได้รุ่นนะครับเลข300นี่ได้รุ่นนะครับบั้งไฟแลนนะครับ
โอ้ย โอ้น้ำพลใหญ่เด็กครับ
แลนไปแลนมานะครับ
เบิ่งตำพี่น้องเห็นนั่นละ กำลังได้45นะครับ
สี่สิบห้าเลข300นี่บ่แพ้นะครับแต่ว่าดูเลข20นี่พี่น้องก็ไปลุ้นกันอีกเทื่อนึงนะครับ
นี่แล้วเติดไปนี่เบิ่งเอา นี่
เป็นบั้งไฟเล่าพับขอหากันนะครับ
กำลังได้60นะครับพี่น้องเบิ่งเลข300นี่ท่านบ่ต้องไปเบิ่งหยังนะครับ
อ่ะ
เบิ่งเลข300นี่ท่าน
เลข300นะครับ
เบิ่งหัวน้ำนะครับเบิ่งหัวน้ำ
ก่อนจะมึงเลข300นะครับมึงหัวดีๆนะครับฝั่งนี้นะครับ
มนลูกพี่
อยู่บนพระอาทิตย์นะครับ
นี่กำลังได้80นี่
อ่ะ นะ
ปลอดภัยเด้อปลอดภัยเด้อ
เพิ่
ลงมาที่โลกลงมาที่โลก
น โอ้
กลับเบิ่งหัวเจ้าของนั้น
ขามนี่ดอกขามนี่ดอก เอาพี่น้อง
ยังทำเวลา ครับปลอดภัยครับปลอดภัย
ตึม อ่ะปลอดภัยครับ
ครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ295
อ่ะ295วินาทีนะครับ
บ่ได้เบิ่ง
บ่ผ่านได้พี่น้อง
เลข 300แล้วเบิ่งหัวเจ้าของแล้ว
โอ้เสียดายน้ำโตครับ ถ้าแต่มึงหมวกนะครับ หรือมึงหัวของนะครับเกือบนะครับ
สูง
อ่ะอยู่มาทางไหนที่มันซอใจรักนะครับบวกนะครับ
ตัวเลขสูง
บวกเท้าผาแดงนะครับนะนี่ก็
3747 เนื่องจากกระแส
มวยใหญ่มาดักอีกนะครับมื้อนี้นะครับสำหรับทีมงานเท้าผาแดงนะครับ
แห้ง บ่ว่าจะเป็น แดง
บวก
บ่ว่าจะเป็นเก่ง
สอใจรักนะ
บ่ว่าจะเป็น ใจรักนะครับ มาจากบ้านเดียวกัน คุณทำได้ไหม
แล้วก็อะไรถึงอะไร
พื้นที่สีเขียว
อะไรขึ้น
5 4สอใจรักหนึ่งในหมดเด็ด ที่พ่อแม่มอบให้
ไม่ขึ้นในโลก
หนึ่งในหนึ่งไทยที่
เท้าผาแดงเลย
ลงร่วมที่ใช้
เอาโค้ง ไม่เท้าผาแดง
พัฒนาจงโชคดี
3 2 1ไป
สายลงมา
อ้าวเต้า
เต้ายอด
โอ้ยผิดพลาดจุดใดเนาะแม่ระดาเอ้ย
ทางล็อก อ่ะ ข้ออยู่ข้อสูนะครับ เกี่ยวกับการเดินทางก็ถือว่าไปสะดุด
อ่ะลุ้นกันนะครับลุ้นกันท่าน
นะครับ
โอ้ยนาย แล่นขึ้นไปงามๆว่าสิย่องสิย่อกันแล้วจึ๊กนะครับ นะบรรยายต่อนะ
ตัวใหญ่เลย ก็เป็นค่อยไปเต้ายอดนะครับเต้ายอด
อ่ะ ไปรุนไปชมกันครับเลขสุดท้ายจะเป็นออกเลขใดนะครับ ถอใจรัก
โอ้ยราคาไหลขึ้น